มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิด ยี่สิบห้า ปีแห่งการแบ่งปัน พอเพียง ยั่งยืน ครั้งแรกกับการชมชิมช้อปแชร์ ได้ทั้งในสถานที่จริงและโลกออนไลน์ ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนๆเพื่อนๆพึ่งพา
ค่ะ
ข่าวนี้มาแล้วนะครับหลายคนก็ถามมานานบอกว่าจะจัดอีกไหมวันนี้จัดมาแล้วครับ
ค่ะ
สี่ถึงแปด ธันวาคมนะครับมีทั้งขายออนไลน์กับ onsite ก็คือออฟไลน์คือ
อืม
onsite เนี่ยนะครับก็ปีนี้จัดที่ไหนคุณสุนทรีฮะ
ค่ะสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่จตุจักรนะคะสี่ถึงแปด
ใช่ครับ
ธันวาคมก็คือท่านผู้ชมไปช้อปปิ้งไปดูในงานได้นะคะ แต่การปีนี้มันเป็นปีแรกหรือไงเนี่ยคะที่จะขายเป็นลักษณะของออนไลน์
เยอะ
การขายออนไลน์เนี่ยเป็นทั้งสินค้าของมูลนิธิรวมทั้งสินค้าชุมชน เพราะว่า จุดประสงค์ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยคือ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะเฝ้าระวังบรรเทาทุกข์และฟื้นฟูการฟื้นฟูก็คือสิ่งหนึ่งก็คือให้ชุมชนนั้นอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะดำเนินการอยู่ท่านผู้ชมที่ต้องการที่จะไปร่วมกิจกรรมหรือต้องการที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะวันนี้โทรศัพท์มาในรายการได้ค่ะศูนย์
ใช่ครับ
สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า สี่ เก้า มีทีมงานจากทางมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมารับโทรศัพท์นะคะแสดงความคิดเห็นกันมาได้และไม่ว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้เราแจกค่ะเป็น Power Bank ยี่สิบสอง ปีรายการบ่ายนี้มีคำตอบส่งให้เป็นของที่ระลึกแทนคำขอบคุณนะคะทุกสายที่โทรเข้ามาค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
รายการบ่ายนี้มีคำตอบ ครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาครับคุณผู้ชมครับแฟนๆของงานมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา ของสภากาชาดไทยก็จัดกันมาต่อเนื่องนะครับปีนี้พิเศษเพราะว่ามีออนไลน์ด้วยและแน่นอนครับคำขวัญที่คนพูดถึงติดปากของงานคือสินค้าที่เอามาเป็นการช่วยเหลือชุมชนแล้วสินค้าคุณภาพราคาถูกเหลือเชื่อนะครับสินค้าบางประเภทเทียบเอกชนคล้ายๆกันของมูลนิธิถูกกว่าเยอะและคุณภาพดีใช้ทนนะครับวันนี้เราเชิญหนึ่งในกรรมการท่านมาเล่าให้ฟังครับงานปีนี้ไฮไลท์เป็นอะไรยังไงจัดแบบไหนนะครับมีไลฟ์สดไหมนะครับรวมถึงสั่งสินค้าออนไลน์แบบไหนแพลตฟอร์มอะไรนะครับวันนี้เราเชิญกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมาคุยกันครับอาจารย์ดรสรจักรเกษมสุวรรณอยู่กับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียกผอ.นะคะ
ครับ
เราเป็น
<laughs>
เรา เราเคยเป็นลูกน้อง
ก็
ผอ.อยู่นาน
ยี่สิบปีแล้วครับ
<laughs> ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ยังเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่า แต่ว่า ยี่สิบ ปีนี้เกือบจะเท่ารายการนี้นะ ต้องบอกว่าดีใจที่มารายการนี้
ค่ะ
ครับ
ซึ่งต้องถือว่าเป็นรายการ เชิงสัมภาษณ์ความรู้ปกิณกะเนี่ย
ค่ะ
ที่ยาวนานที่สุดรายการหนึ่งของประเทศไทยมั้ง ยี่สิบ
ใช่ครับ
ค่ะ
สองปีเข้า ยี่สิบสาม ปีแล้ว
เป็นตำนานแล้วอาจารย์
ใช่ไหมครับ แล้วยังมีผู้ ผู้ดำเนินรายการสองท่าน ท่านเดิมตั้งแต่ต้นจนบัดนี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรายการที่ได้รับเกียรติให้มาออกนะครับดีใจมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณผอ.
ขอบคุณครับยินดีครับ
อาจารย์ครับ
นะคะผอ.เป็นผู้สนับสนุนรายการนี้มาต่อเนื่องตั้งแต่สมัยผอ.ดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยนะคะแล้ว
ครับก็ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ยี่สิบปีนะคะยังหนุ่มกันอยู่ค่ะเราก็ยังสาวกันอยู่ค่ะ
<laughs> ครับผม <laughs> ใช่ใช่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ
<laughs> ครับผม
แต่ว่ามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมีภารกิจก็ต่อเนื่องยาวนานมายี่สิบห้าปี
อาอา อายุแก่กว่ารายการนี้หน่อยหนึ่ง
ใช่ยี่สิบห้า ปีเฝ้าระวังบรรเทาทุกข์ฟื้นฟู
ครับ
รบกวนผอ.ขยายความเรื่องการภารกิจหลักๆของมูลนิธิค่ะ
ครับ ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่า เอ่อ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นมูลนิธิการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จัดตั้งขึ้นตามพระดำริของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก็ทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของ
ค่ะ
ของมูลนิธินะครับ
มูลนิธิ
แล้วก็สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์ประธานกรรมการมูลนิธินะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะทราบที่มาที่ไปถ้าคนเคยมาเที่ยวงานเมื่อปีที่แล้วนะครับ อาจจะได้ดูหนัง เอ่อ หนังสี่มิติของเรานะครับก็
ค่ะ
ครับ
จะได้ทราบว่ามันเริ่มต้นจากเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วที่ เอ่อ พระองค์โสมเนี่ยท่านเสด็จไปช่วยเหลือประชาชนที่น้ำท่วมแถวจรัญสนิทวงศ์
ค่ะ
แล้วก็มีประชาชนคนหนึ่ง หยิบแบงค์ยี่สิบ เปียกๆนะ ถวายพระองค์ท่าน
ครับ
ท่าน ท่านก็ถามว่าทำไมไม่เก็บไว้ใช้เอง
ค่ะ
บ้านน้ำท่วมหรือเปล่าท่วม ทำไมไม่เก็บไว้ใช้เอง ประชาชนผู้นั้นก็บอกว่าเขาอยากให้ท่านเอาไปช่วยคนที่เดือดร้อนมากกว่าเขา
อืม
อืม
ก็จาก ยี่สิบ บาทแบงค์เปียกอันนั้นนะพระองค์โสมท่านก็เลยเริ่มต้นขึ้นมาเป็นมูลที่อาสาเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นหลักการของมูลที่นอกจากช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยแล้ว
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
เรายังสนับสนุนให้ผู้ที่ทุกข์ยากน้อยกว่า ช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากมากกว่า
ได้แบ่งปัน
ใช่ไหมครับ ผู้ที่แข็งแรงกว่าช่วยผู้ที่อ่อนแอกว่า เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นแบ่งปันพอเพียงและยั่งยืนนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ครับ
มอตโต้ของเรา ที่ผ่านมาก็อาจจะคิดว่ามูลที่เพื่อพึ่งพาก็เอาถุงยังชีพ
ไปแจกเวลาน้ำท่วม
ไปแจกเวลาน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีรถอาหารพระราชทาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ตั้งแต่แค่ตรงภารกิจอันนี้เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดละเอียดมากแล้ว เพราะว่าพระองค์โสมเนี่ยท่านทรงท่านทรงเลือกของที่เข้าไปอยู่ในถุงยังชีพนั่นเองด้วยพระองค์เอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะฉะนั้นของที่อยู่ในถุงถุงยังชีพทั้งหมดเนี่ย เลือกมาแล้วว่ามีคุณภาพทั้งสิ้นเพราะทรงบอกว่าเขาเดือดร้อนพอแล้วของที่ไปแล้วไม่ได้คุณภาพยิ่งไปทำให้เขาเดือดร้อนมากขึ้น
ค่ะ แล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้ที่ประสบปัญหาค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีถุงมีถุงแสดถุงม่วงและยังมีถุงพระอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าในถุงพระก็จะเป็นของที่พระภิกษุท่านต้องใช้ใช่ไหมครับแล้วก็จากนั้นมาก็มีรถประกอบอาหารนะครับก็มีเมนูไก่ทอดข้าวเหนียวอะไรต่างๆแล้วทรงไปประกอบอาหารเองอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับต่อมาเนี่ยก็ขยายภารกิจของเราว่าถ้าเราจะช่วยบรรเทาทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องมีเรื่องของการป้องกันระหว่างภัย
สำหรับพระสงฆ์ ครับ
อืม
และการฟื้นฟูด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ภารกิจของของเพื่อนพึ่งพาก็เลยเป็นภารกิจของการเฝ้าระวัง
ค่ะ
บรรเทาทุกข์แล้วก็ฟื้นฟู
แล้ว การเฝ้าระวังนี่เรายังไงคะ
นะครับ
ประสานกับ
การเฝ้าระวังเนี่ยขณะนี้เนี่ยคือพระองค์พาเนี่ยเอ่อทูลทูลหม่อมพาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระราชกิติยาภาเนี่ยทรงมองว่ามูลที่อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับแต่เรามีความสามารถที่จะเป็นภาษาอังกฤษใช้ว่า convening power คือสามารถที่จะประสานให้ทุกหน่วยงานมาร่วมมือกัน
อืม ครับ
เราก็จะเอาความเป็นเลิศของทุกๆหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมกันจัดการเรื่องของของอุทกภัยเป็น
ค่ะ ค่ะ
Center of Excellence ในเรื่องการการบรรเทาทุกข์อันเกิดจากอุทกภัยนะครับการบรรเทาทุกข์อันเนี้ยก่อนก่อนหน้าที่เกิดอุทกภัยได้มันก็ควรจะต้องรู้ว่าน้ำมันจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
ก็เลยมีการประสานกับหน่วยงานอีกเจ็ดหน่วยงานนะครับเช่นสสน.ที่ดูแลเรื่องสารสนเทศน้ำเนี่ยนะครับ
น้ำครับ
ของกรมป่าไม้กสทช.ซึ่งดูเรื่องสัญญาณ
ค่ะ
เราไปตั้งโทรมาตร
อืม
อืม
โทรมาตรระวังภัยเนี่ยห้าร้อยสิบจุดตอนนี้กำลังทยอยตั้งนะครับยัง
ในจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากบ่อยๆ
ใน ในพื้นที่ต้นน้ำ
ที่มีความเสี่ยง
ที่เป็นป่าต้นน้ำที่น้ำมันจะเราจะวัดระดับน้ำตั้งแต่ก่อนที่มันจะลงมาถึงหมู่บ้านได้
อืม
ครับ
นะครับก็ได้อาศัยกสทช.แล้วก็หน่วยงานอีกหลายหน่วยงานช่วยกันไปติดตั้งตอนนี้ก็ติดตั้งภาคเหนือไปแล้วบางส่วนมันจะติดตั้งภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ก็ติดตั้งไปแล้วก็จะมีทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสิบจุดด้วยกัน
ค่ะ
อันนี้คือตัวเตือนภัยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ค่ะ
มันก็จะ
ปักไว้เพื่อจะบอกระดับน้ำว่าถึงจุดอันตรายต้องอพยพนะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มันจะบอกระดับ มันบอกระดับน้ำฝนว่ามันตกมาถึงระดับไหนที่เป็นอันตราย
ครับ
แล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปที่โทรศัพท์ของผู้ใหญ่บ้าน
ว่าต้องอพยพแล้วอย่างเงี้ยอ๋อ
ว่าต้องเตรียมอพยพภายในเท่าไหร่เพราะระดับน้ำมาถึงขนาดไหนแล้วนะครับเพราะนี้ก็เป็นเรื่องของการการ
อืม
เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังซึ่งซึ่งเราก็เทรนให้ชุมชนเฝ้าระวัง ยี่สิบ ชุมชนของเราภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยเขาสามารถที่จะรับข้อมูลเหล่านี้แล้วเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
อันนั้นคือเฝ้าระวังบรรเทาทุกข์ก็ทราบอยู่แล้วว่าเราก็ไปแจกถุง
ครับ
ค่ะ
ยังชีพรถประกอบอาหารนะครับ
แล้วมีเรื่องฟื้นฟูอีก
ฟื้นฟูก็คือว่าเมื่อเขาน้ำลดแล้วเนี่ยชาวบ้านเป็นจำนวนมาก ประกอบอาชีพดังเดิมไม่ได้ใ
ค่ะ
อืม
ช่ไหมครับเช่นเมื่อ สองสาม ปีก่อนน้ำท่วมสกลนครอย่างอย่างปัจจุบันทันด่วน
ครับ
ปรากฏว่า
พืชผลการเกษตรพังหมดเลย
ต้นครามคุณวิสารต้นคราม
อืม
ซึ่งสกลนครเนี่ยเป็น Indigo City นะเป็นเป็นเมืองครามใช่
ไว้ย้อมผ้าครามเนี่ยนะครับ ครับ
ต้นครามเนี่ยเสียหายไปเป็นร้อยร้อยไร่เลย
โอ้โฮอาชีพเขาเลย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ทูลหม่อมพาเนี่ยท่านก็พระราชทานต้นคราม ต้นกล้าคราม
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปฟื้นฟูอาชีพให้เขา
อืม
แต่ฟื้นฟูอาชีพแล้วแปลว่าเขาต้องขายได้
อืม
เราก็ส่งเสริมการขายให้เขาด้วย ปัจจุบันนี้การส่งเสริมการขายของเขาเนี่ยมาถึงขนาดว่า เราคิดว่าเขาต้องแล้วมันเกิดโควิดพอดี
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งเราจะช่วยเขายังไงก็ตาม แต่เขาขายไม่ได้เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานก็คือมช.นะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน สถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ที่เรียกว่าเอ
ครบทุกภาคอะไรเงี้ย
แล้วก็เอ็ดด้า นะครับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่ง เอ็ดด้า จะเป็นเป็นผู้ที่ train
ค่ะ
นักศึกษาแล้วก็ผู้คนในพื้นที่ภาคเหนือผ่านมช.ภาคอีสานผ่านมทอีสานภาคใต้ผ่านสงขลานครินทร์ภาคกลางผ่านสจรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ส่งคนไปเป็น หมอไอที
อืม
ในอำเภอต่างๆเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเข้าสู่ธุรกรรมออนไลน์ได้
ก็คือไปสอนเงี้ยใช่ไหม
ขายสินค้าใช่ครับ
ก็คือคำ ทำการตลาดบนออนไลน์อีกช่องหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นเด็กเด็กกลุ่มหนึ่งที่เก่งทางด้านเทคโนโลยีแล้วจะไปไปคุยกับคุณป้าคุณย่าคุณยาย
เก่งใช่เรา train ให้เขา ในภาษาที่เขาเข้าใจ
ครับ
ภาษาชาวบ้านคุณยายพยายามศึกษาเข้าไป
ใช่ไหม อ่าพูดให้มัน คุณคุณยายโทรมาอธิบายยังไงให้คุณยายเข้าใจได้ว่าต้องทำยังไงว่าคุณยายไม่รู้อะ
ครับ
คุณยายจะทำเพจยังไง คุณยายจะกดยังไงเวลาลูกค้าสั่งมาจะตอบเขายังไง
อ่า
inbox อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่ครับอันนี้เราก็ทำเอ็ม โอ ยู เริ่มทำการอบรมไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วใช้เป็นอาสาสมัครหรือว่าไงคะหมอไอทีเนี่ยค่ะ
ก็ในในเบื้องต้นอาจจะเป็นอาสาสมัครแต่มันจะไปมันจะไป พอดีกับโครงการของกระทรวง อุดมศึกษาอว
ค่ะ
ที่เขาทำเรื่องของหนึ่งมหาวิทยาลัยหนึ่งตำบล ที่มีงบ
อืม
อืม
ประมาณมาช่วยอยู่แล้วมันก็จะ
ค่ะ
ครับ
ไปเจอกันพอดีครับ
ครับ
อ๋อ
อันนั้น
อันนี้ขายบนแพลตฟอร์มของทั่วไป
ซึ่ง
หรือว่าแพลตฟอร์มของมูลนิธิ
ตอนแรกเนี่ยนะครับเราจะเราก็จะทำเป็นแพลตฟอร์มของมูลนิธิแต่ว่าเราได้รับความช่วยเหลืออย่างดียิ่งจาก Shopee นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อแอปพลิเคชันออนไลน์
เราก็เราก็จะขายบน Shopee
อ๋อ
นะครับซึ่งเวลานี้เดี๋ยวก็จะคุยต่อไปว่าเรามีของเพื่อนพึ่งพาขายบน Shopee เยอะมากแล้วรวมทั้งสินค้าของเพื่อนพึ่งพาเอง
ครับ ครับ
นะครับที่อยู่ข้างหน้าเราเวลานี้ก็ขายบน Shopee แล้วเวลานี้ท่านสามารถเข้าไป
อืม
ใน Shopee สามารถซื้อของเหล่านี้ได้แต่สินค้าสินค้าชุมชนเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่า จะเริ่มขายเมื่อไหร่
อืม
ครับ
นะครับ ซึ่งมันจะไปอยู่ส่วนหนึ่งของงานที่เราจะจัดครับ
ครับ ซึ่งงานปีนี้จะพิเศษเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาจัด เอ่อ เราไป on-site ที่วังสวนกุหลาบใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปกินไปชิมไปช็อป มีโชว์ เป็นบรรยากาศที่แฟนประจำจะไปกันทุกปี แต่ปีนี้เพิ่มออนไลน์มาด้วยระบบออนไลน์ที่ออกแบบไว้เป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ
คือออกแบบไว้บนแพลตฟอร์มของเว็บไซต์ของมูลนิธิเอง หรือไปจับมือกับ Shopee จับมือกับ ไลน์ แมน หรือจับมือกับแอปพลิเคชันออนไลน์อื่นๆ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือข้ององูถูกทั้งหมด
ถูกทั้งหมด <chuckles>
ทุกเจ้าเลยแล้วอาจารย์
ถูกทั้งหมดเลยครับ ที่พูดมาน่าถูกทั้งหมดถูกทั้งหมดนะครับ ก็คือว่าแต่ผมขอ on-site ก่อนได้ไหม
อา
ครับ
อ่าขอ
ได้ค่ะ
on-site ก่อนก็คืองานที่จัดปีนี้ก็คือจะจัดที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับตรงข้างๆสวนสวนรถไฟที่
ค่ะที่จตุจักร
นี่ครั้งแรกป่ะอาจารย์
จตุจักรเป็นครั้งแรกครับ
เพราะที่ผ่านมาไม่ได้จัดที่นี่เลยเนี่ยใช่ไหม
เอ่อห
เคย
กครั้งหกครั้งแรกเนี่ยเราจัดที่วังสวนกุหลาบ
ครับ
นะครับ ครั้งที่เจ็ดคือเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยเราจัดที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
ครับ
นะครับ แต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย
ค่ะ
สมเด็จเจ้าฟ้าพระกิติยาภาก็เลยทรงมีพระดำริว่าน่าจะจัดในที่เปิด
อืม Open Air ให้มัน
จะได้ เป็นที่ Open Air
โล่งๆหน่อยครับ
ก็ ก็ทรง
ลดความเสี่ยงโควิด
มีพระดำริมาว่าสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเป็นสวนที่มีความสวยงามมากนะครับ
ค่ะร่มรื่น
ครับ
ร่มรื่นมากก็เลยไปจัดที่นั่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพื่อที่จะ ให้สอดคล้องกับ New Normal วิถีชีวิตใหม่ เราก็จะจัด on on site เนี่ยบน on ground ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยแค่ห้าวัน
อืม
คือระหว่างที่
อืม
วันวันที่สี่ถึงวันที่แปดนะครับ
ถึงแปด
อ๋อ ครับ
เท่านั้น แล้วก็ใน on-site ก็จะคล้ายๆของเดิมทุกประการ ก็จะมีนิทรรศการแสดงผลงานต่างๆของผู้พึ่งพาที่ผ่าน
ครับ
ค่ะ
มานะครับ เป็นเต็นท์ใหญ่หนึ่งเต็นท์เลย แล้วก็มี เต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งเต็นท์ใหญ่เป็นเต็นท์สำหรับร้านเพื่อนพึ่งพา ร้านของขายของเพื่อนพึ่งพาเอง รวมทั้ง
ค่ะ
อืม
ตับบดเสวย
สวยของพระองค์
ครับ
แล้วก็
โสม
แล้วก็ ของ ร้านค้าของพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆนะครับ
อืม
ก็นั่นอีกเต็นท์หนึ่ง แล้วก็จะมีร้านค้าของกลุ่ม แม่บ้านทหารแม่บ้านอัยการต่างๆ ที่ออกกันเป็นเจ้าประจำกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอันนั้นด้วย แล้วก็จะมีที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของเรื่องของการรับประทานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราถึงถึงเป็นชมชิมช็อป
ครับ แชร์
แล้วก็มีแชร์ด้วยเดี๋ยวแชร์ค่อยพูดถึง
อ๋อ
คือ
ครับ
ค่ะ
ชมก็ไปชมนิทรรศการนะครับเป็นนิทรรศการ
ค่ะ
แบ่งปันพอเพียงยั่งยืนก็ไปไปชมได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชิมก็คือเราจะมีร้านอาหาร แต่ปีนี้มันไม่ไม่แน่นอย่างแต่ก่อน เพราะเป็น social distancing เนี่ยเราก็จะเป็นร้านเชลชวนชิม
อืม
ที่เลือกมาแล้ว
ประมาณยี่สิบ ร้าน
ค่ะ
นะครับเท่านั้นแล้วก็มีร้านของโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งมาร่วมด้วย
อืม ร้านกินครับ
ก็กรุณามากเพราะโรงแรมเดี๋ยวนี้เขาตอนนี้เขาแย่มาก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่มีคนมาพักใช่ไหมเขาก็ยัง
ไม่มีค่ะ
ครับ
อุตส่าห์มาช่วยเรานะครับ แล้วก็พอ พอชิมแล้วก็ช็อปก็ซื้อได้หมดเลยของ
ครับ
ค่ะ
เพื่อนพึ่งพาของเอ่อร้านพระหมูสานุวงศ์
มีทั้งของใช้ของอะไร
สารพัดเลยนะ
ผมจำได้ผมไปพระตำหนักวังสวนกุหลาบเมื่อก่อนก็จะมีร้านจิวเวลรี่ด้วย แล้วคนก็ชอบไปช็อปจิวเวลรี่กระเป๋าอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ใช่ปีนี้
ยังมาไหมอาจารย์
ปีนี้จะน้อยไปเพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้เราไม่เหมือน
อ๋อ
ตอนที่จัดที่นิมิบุตรเนี่ยปีที่แล้วยังมีอยู่เพราะ
ครับ
คน
พื้นที่มันเยอะนะครับ
เยอะอ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าเราตรงนั้นถ้าจัดแบบนั้นมันต้องแออัดมากเลยเพราะร้านตรงนั้นเกือบร้อยร้านนะ
ค่ะ
แน่นอ๋อ
ปีที่แล้วนะครับ
เห็นบอกว่าวันที่
ครับ
สี่ มีพิธีเปิดใช่ไหมคะ?
วันที่สี่วันที่สี่จะมีพิธีเปิดครับตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีได้เสด็จพระดำเนินเปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะถ่ายทอดทางช่อง สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นพิธีเปิดที่สวยงามมีการแสดงประมาณ
ค่ะ
ห้าหก นาทีที่สวยงามทีเดียวนะครับอันนั้นก็เป็นพิธีเปิดวันที่สี่
ค่ะ แต่ประชาชนมางานได้ตั้งแต่ สิบ
มาได้ สิบโมงถึงสามทุ่มครับ
ในวันที่ สี่ ใช่ไหมคะแต่จะเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านก็
ครับครับ
สิบเจ็ดนาฬิกา
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ว่าวันที่ ห้า เห็นบอกว่ามีกิจกรรมสำคัญยิ่งเลย
เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกนะเมื่อกี้เมื่อกี้ชิมชิมช็อปไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ชิมช็อป
ค่ะยังไม่
ครับ
ชมชิมช็อปแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่แชร์คราวนี้มาแชร์กันแล้วกันนะครับ
ได้แชร์ ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าก่อนไปวันที่ห้าเดี๋ยวผมพูดถึงออนไลน์ก่อนนะมะมันจะได้
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับครับ
มันจะได้สอดคล้องกันก็คือเราก็จัดออนไลน์ด้วยเพราะว่า New Normal เนี่ยแน่นอนเราก็ไม่อยากให้ประชาชนมางานมากมายแล้วก็
เดี๋ยวใกล้กันเกินไปอืม
เดินเบียดเฉียดเบียดเสียดเยียดยัดกันใช่ไหมครับเป็นปีแรกที่สมเด็จเจ้าฟ้าพระราชกิติยาภาเนี่ยท่านมีมีพระดำริว่าต้องจัดออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของงานนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เพื่อนพึ่งพา ดอท คอม
อืม
ภาษาไทยเหรอครับอาจารย์
ภาษาไทยเนี่ยเพื่อนพึ่งพา ดอท คอม พาสะกดพอพานก็ได้พอสะเพาก็ได้
ค่ะ
มันจะ direct ไปที่เดียวกันหมดสะกด
มาเจอ
อืม
ผิดสะกดถูกก็ได้หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาอังกฤษคือ
กัน อ๋อ
ดับเบิลยู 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 ดอท พึ่งพา ดอท คอม
อ๋อ
นะครับหรือถ้าพิมพ์ผิด
กูเกิล
ถ้าพิมพ์ผิดเขียนไปว่างานเพื่อนพึ่งพามันก็มาอยู่ดี
อา
มันจะมาเจอกันที่ปลายทางเหมือนกัน
นะครับ มันจะมาเจอที่ปลายทาง
คือเข้า
ค่ะ
มันก็จะเป็นมันก็แต่นี่มันคอนเสิร์ตนะเลยคุยคุย
กูเกิล
ค่ะอันนี้
ไปไม่ถึงนะเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือ ก็คือว่าเข้าเว็บเนี่ยจะเป็นขายออนไลน์สำหรับงานโดยเฉพาะ
ไม่ไม่ใช่ขายออนไลน์อย่างเดียวมันคือทั้งงานคุณวิสาร
อ๋อ
เพราะมันนี้อันนี้คือการจัดงานออนไลน์
เอา on-site ไปอยู่บนออนไลน์
เหมือนกับที่ท่านได้ on-site เลย
อ๋อ
นิทรรศการที่พูดถึงที่ชมน่ะมันจะมาอยู่ในนี้เป็นนิทรรศการ สามร้อยหกสิบ หกสิบองศาเป็น virtual เลยครับท่านได้เห็นในงานยังไงท่านก็จะเห็นในในแพลตฟอร์มเหมือน
เป็น virtual อย่างเงี้ยเหรออาจารย์ อ๋อ ในเน็ตอย่างนั้น
เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าในงานท่านก็จะถึงสามทุ่มก็ปิดแล้วแต่นี่
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยากจะดูเมื่อไหร่
และ
อ๋อ
ก็ดูได้
สิบวันดูเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ตลอดเวลานะครับแล้วสิ่งที่ท่านไปงานเขามีแบบ walk rally ไปตรงนั้น เอ่อได้สแตมป์มีเขาเรียกว่าได้ coin ได้เหรียญ
ค่ะ
ครับ
นะแล้วเอาไปลดราคาสินค้าเพื่อพึ่งพาเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับออนไลน์ท่านก็ทำได้เหมือนกันเขาก็
อืม
อ๋อ
จะมี
จุด
ไอมีอะไรครับมีไอคอนให้ท่านไปเยี่ยมชมใช่ไหมท่าน
ไปคลิกเก็บเก็บเนี่ยนะครับ
ท่านคลิกไอคอนไปท่านก็จะคลิก
ครับ
ไอเหรียญพวกนี้พวกนี้ได้แล้วก็เอาเหรียญพวกนี้สะสมแล้วไปลดราคาสินค้าของเพื่อนพึ่งพาได้
ครับ มันเป็นรูปแบบแบบไลฟ์ไปด้วยไหมอาจารย์ คือหมายถึง on-site แล้วก็ในในออนไลน์ก็ไลฟ์ไปด้วย
และ
ไม่บางจุดหรือยังไงฮะ
และเราก็จะมี เราก็จะมีไลฟ์ใน ในกิจกรรมต่างๆของเพื่อนพึ่งพาเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันเปิดที่ที่กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านเสด็จเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นอกจากช่องสิบเอ็ดจะถ่ายทอดแล้วก็จะไลฟ์บนแพลตฟอร์มของเราด้วยเพื่อนพึ่งพานะครับแล้วก็เราก็จะมีงานวันที่ห้าและงานวันที่หกและงานวันที่แปดด้วย
อืม อืม
นะครับที่จะไลฟ์บนแพลตฟอร์มนี้เช่นเดียวกันวันที่ห้าก็จะเป็นงาน
ครับ
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณวันพ่อนะครับรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีงาน ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่าเวลาเนี่ย น่าประมาณทุ่มทุ่มเศษๆผมยังเรายังพูดเวลาตรงไม่ได้เพราะว่าเราอยากจะรอให้งานพิธีที่สนามหลวงจบก่อนเราถึงจะเริ่ม
อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจบเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มต่อทันที
ค่ะ
ครับ
บนจอ ก็จะมี ภาพของคุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
อืม ครับ
เล่นเป็นเปียโนเชิญอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา
ครับ
นะครับไพเราะมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วจากนั้นก็จะเป็นการขับร้องเพลงร่วมกันโดยคนที่ไปร่วมกันเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคนแต่ที่เหลือก็ยืนข้างนอกได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบคนเนี่ยเราจะขอให้ยืนบนจุดที่เรากำหนดไว้แล้ว
อืม
แล้วก็จะเป็นรูปหัวใจแล้วก็เขียนว่ารอเก้า
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทุกคนก็ยืนบนนี้แล้วก็จุดเทียน
ครับ
จุดเทียนเป็นจุดเทียนไฟฟ้านะจุดเทียนแล้วเราก็จะยิงโดรน
ค่ะ
ให้เห็นภาพเป็นหัวใจ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวนะอาจารย์
รอเก้า
อันเนี้ย อันเนี้ยคนทั่วไปเนี่ยไปดู on-site ไม่มี
ก็ไปได้ครับ
ถ่ายทอดออนไลน์หรือไงฮะ ที่ที่ถ่ายทอด
ไปไปดูก็ได้ครับไปดูก็ได้คนที่ไปงานก็จะได้เห็นแต่ว่า
อ๋อ แล้วอยู่ ไม่ที่ ที่เขาแสดงเนี่ย เขาแสดงใน ในพื้นที่งาน หรือเขาแสดงในสตูดิโอ
ใช่ บนพื้นที่งานบนพื้นที่งานบนพื้นที่งาน
อ๋อในพื้นที่งานแต่ถ่ายทอดสด
เรา ถ่ายทอดสด
ไลฟ์มาในเว็บไซต์
ใช่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านทำได้สองทาง
อ๋อ
แล้วมี
ท่านไป
ครับ
มีขับร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ?
ท่านไปร่วมงาน แล้วก็เนี่ยยังไปไปไม่จบ <laughs> แล้วก็พอโตเล่นเสร็จนะครับก็เราก็จะขับร้องเพลงร่วมกันเพลงต้นไม้ของพ่อนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
โดยที่มีคุณเจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่า
ครับ
คุณสปายภาสกรอะไรเงี้ยครับมาช่วยกัน
คุณตะวันอะไรเงี้ยนะครับ
นะครับแล้วก็มามาร้องร่วมกันแล้วเราก็จะมีคอนเสิร์ตวันที่หกนะครับเป็นคอนเสิร์ตเรียกว่า
ครับ
คอนเสิร์ตยี่สิบห้าปีเพื่อนพึ่งพา แบ่งปันพอเพียงยั่งยืน
ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ต
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
สามชั่วโมงครึ่งครับแต่อันเนี้ยมาร่วมไม่ได้ต้องดู
อืม
on platform ของเราเท่านั้น
อ๋อ ก็คืออันนี้ถ่ายทอดถ่ายทำในสตูแต่ออกอากาศในเว็บไซต์
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พื้นที่จริงไม่มี อันนี้มาดูไม่ได้
ไม่มีครับเราเรา
ครับ ก็ดูทางเว็บไซต์
ใช่แล้วแต่ว่าหลังจากวันที่หกไปแล้วเนี่ยก็ยังอยู่บนแพลตฟอร์มของเราไปเรื่อยๆก็ดูไปได้เรื่อยๆ
ครับ อ๋อ
นะครับไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่อยากให้มาดูมากเพราะว่าครึ่งแรกจะเป็นคอนเสิร์ตที่ครั้งสำคัญที่สิบวงดนตรีที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ว่าที่ไม่เคยมาอยู่ที่เดียวกันมาก่อนเนี่ยเขาได้มาอยู่ที่ที่เดียวที่เดียวกันนะครับก็มีวง
ครับ แต่มาเจอกัน อ๋อ ครับ
โดยอย่างตำรวจทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ทหารเรือ
ค่ะ
นะครับวงสุนทราภรณ์วงเฉลิมราชวง เค ยู Band ซี ยู Band วงดาวกระจุย
อืม อ๋อ
โปงลางของ ราชมงคลอีสาน
ครับ
มาร่วมแสดงกัน
เพลง
และเครื่องหลังก็จะเป็นนักร้องวัยรุ่น หมดเลยมีคุณคุณทอมอิสรา
อืม
อ๋อ
มีคุณกั้งเดอะสตาร์มีใคร
เออ
ค่ะ
ต่อใครเยอะแยะเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่อยากให้ดูมากนะครับ
ทำไมถึงอยากได้มีนักร้องวัยรุ่นเข้ามาในในการคอน
ก็เพราะอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะ ที่จะ เข้ามารู้จัก กิจกรรมของเพื่อนพึ่งพา
อืม
ไม่แค่อยากจะรู้ไม่อยากจะให้รู้จักแค่ ถุง
ถุงยังชีพ
ยังชีพเท่านั้นนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ครับก็เป็นอันที่อยากให้เข้ามาได้มีโอกาสกัน
ส่วนถ่ายทอดสดกี่โมงนี่คือยังไงครับ
ก็ตั้งแต่ประมาณห้าห้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับนะครับ
เดี๋ยวค่อยแจ้ง อ๋อ อันนี้คือคอนเสิร์ตนะครับ
ใช่ครับ
เล่นยาวไปถึงนู่นเลย
ประมาณสาม
สาม
สาม
ทุ่ม
ชั่วโมง
ทุ่มกว่า
แล้วก็จะออนจะอยู่ในในแพลตฟอร์มเราไปเรื่อย
ก็คือเข้าไปดูได้ยังไง
ครับ
ๆใช่ครับ
ก็ได้
ครับ
ยังมีเรื่องของขายของในที่ยังไม่ได้เล่าอีก
เออของชุมชน
นิดนึง
ครับ
ยี่สิบ
ใช่ครับ
เหลือประมาณสี่นาทีค่ะ
เออเหรอครับเราก็จะมีนี่นี่ยังไม่ต้องถามอะไรเลยผมผมพูดยาวไปหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
นะ
เชิญค่ะ
ปีนี้เราก็มีของขายออนไลน์เนี่ย หลายประเภทด้วยกัน
ครับ
สินค้าทั้งหมดที่ของมูลที่เพื่อนพึ่งพาเนี่ยนะครับตอนนี้ขายออนไลน์แล้วท่านเข้าไปที่ Shopee ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ว่าตั้งแต่วัน ในงานเนี้ยถ้าถ้าท่านเข้ามาในแพลตฟอร์มเพื่อนพึ่งพา ดอท คอม เนี่ยท่านจะซื้อสินค้าต่อไปนี้ได้ก็คือสินค้าของบรรดาร้าน
ครับ
พระบรมวงศานุวงศ์และร้านของภรรยาข้าราชการในลักษณะที่มาออกในงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะซื้อออนไลน์ได้ทั้งหมด
อืม
อืม
ก็จะวิ่งไปที่ Shopee
ครับ
แล้วก็ซื้อสั่งมาสั่งมาที่บ้านได้เลย
เขาก็ส่งตามระบบปกติเขา
ใช่เพราะฉะนั้นจะเป็นครั้งแรกเป็นงานเพื่อนพึ่งพาครั้งแรกที่คนทั้งประเทศมีส่วนร่วมได้ดูนิทรรศการกันทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพนะครับ
ครับ
และคนทั้งประเทศก็ซื้อของได้
ได้ด้วย
ด้วยเช่นเดียวกัน
อาจารย์ไหน ๆ มาแล้ว เซลส์หน่อยอาจารย์
แล้ว
คือเวลาเข้าไปงานเนี่ยเขาจะบอก
เดี๋ยว
เฮ้ย ไม่ควรพลาด
ขอขอขอเซลอีกอย่างขอเซลอีกอย่างหนึ่ง
เราเวเวลาน้อย ครับ
ก็คือ ในส่วนของ ชุมชน ยี่สิบ ชุมชนที่เป็นเครือข่ายของเราเนี่ยครับ
ครับ
เราก็จัดพื้นที่ให้เขาขายของเนี่ยครับของที่ตั้งอยู่เนี่ยครับ
เหมือนผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมคะ
เออ
ผลิตภัณฑ์พื้นเมืองทั้งหลายเนี่ยครับ
เสื้อย้อมครามเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ก็จะขายอยู่บนแพลตฟอร์มของเพื่อนพึ่งพา
ผ้า เออ
เช่นเดียวกัน
อันนี้คือเปิดตลาดให้เขาให้ชาวบ้านให้ชุมชนมีรายได้หลังจากที่นักท่องเที่ยวไม่เดินทางไป
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องใช่
ครับครับ
นะครับ
อาจารย์เอกลักษณ์ของ เอ่อ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพา เอ่อ เนื่องจากเป็นมูลนิธิไม่ได้หวังผลกำไร ต้องการที่จะช่วยสังคมและชุมชนใช่ไหมครับ สินค้าเราเลยมีหลากหลายและเอกลักษณ์ของเราคือราคาเป็นไงครับอาจารย์ครับ ราคาสินค้าเรา
ราคาสมเหตุสมผลที่สุดนะครับไม่ไม่เราไม่ประสงค์จะเอากำไรอะไรแต่ว่าเราคิดว่าในส่วนนี้เราสามารถที่จะให้
ครับ
เขาสามารถ
เป็นทุนสำหรับชุมชนใช่ไหมอาจารย์
ทุกเหมือนกับทุกคนบริจาคอะมาซื้อของก็คือบริจาคเงินแหละใช่ไหมครับมันก็เอาเงินเข้ามูลนิธิและมูลนิธิก็ไปใช้จ่ายในการช่วยเหลือ
เออ ครับ ครับ ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าอาหารนี่ก็มีทั้ง
ชุมชนครับ
ไลน์แมน วงในด้วยใช่ไหมคะ
อาหารเชลชวนชิมทั้งหลายเนี่ยช่วงวันที่สี่วันที่แปดเนี่ยก็สั่งสามารถสั่ง
อืม
ให้เอาไปส่งที่บ้านได้มี
ครับ
อืม
ไลน์แมนวงในช่วยเอาไปส่งให้
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมีเยอะมากเลยครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดขอให้เข้าไปที่งานวันที่สี่ถึงวันที่แปดนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราเพื่อนพึ่งพา ดอท คอม จะสะกดภาษาไทยจะสะกดภาษาอังกฤษได้หมดเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของมูลนิธิที่เห็นอยู่เนี่ยฮะ กระ กระติกน้ำใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ
พอพานใช่ไหมขอโทษนะฮะ ผมดูไม่ชัดทางฝั่งนี้ ก็คุณผู้ชมเข้าไปช้อปปิ้งได้ เอกลักษณ์หนึ่ง signature หนึ่งของสินค้ามูลนิธิก็คือทนฮะ เพราะว่าผมใช้เองผมรู้ ผมซื้อ ผมไปมาหลายปีเลยฮะ <laughs> แล้วทนฮะ อาจารย์บอกว่าราคาสมเหตุสมผล
ครับ
แต่คนที่ซื้อหลายคนบอกไม่ค่อยสมเหตุสมผล เพราะว่าบางอันมันถูกกว่าปกติ
อ๋อถูกครับบางทีก็นั่นเรา
หมวกบางอันเนี่ยไปซื้อในห้าง
<chuckles>
สี่ร้อย กว่าบาท ซื้อมูลนิธิ สองร้อย กว่าบาท เนื้อหนากว่าด้วยนะ
ครับ อ๋อครับ
ร่มก็เหมือนกันร่มก็ทนนะฮะ
ที่ ที่เห็นที่ที่หมวกเนี่ยครับสัญลักษณ์เรือเนี่ยครับคือสัญลักษณ์น้ำพึ่งเรือนะครับอันนี้เป็นเป็นสัญลักษณ์ของคอลเลกชันปีนี้
อันไหน
อ๋อ
นะครับ
อาจารย์ อันไหนฮะ
นี่นี่ที่เห็นอยู่ค่ะบนจอค่ะ
ที่เป็นรูปเรือนะครับที่เห็นในจอเนี่ยนะครับครับ
อ๋อนี่นะฮะอ่าครับ
หม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติท่านเป็นคนออกแบบให้เป็นเรื่องเป็นรูปรูปแบบน้ำพึ่งเรือ
อืม น้ำผึ้งเรือนะคะ
นี่
ครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ ก็มีอีกเยอะ อันนี้แค่บางส่วนนะอาจารย์ฮะ
โอ้โหครับแต่ปี
ของจริงนี่มีเยอะเลย
ปีนี้อยากให้เข้ามาออนไลน์ครับอยากให้เข้ามาเยอะๆเข้ามาทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราจะได้รับรู้ร่วมกันแล้วก็มีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องทั้งประเทศที่ประสบภัยในยามต่างๆครับ
ครับ แล้วได้ของดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ของคุณภาพ วันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
มาร่วมรายการนะ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ผอ.
ครับ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ พักกันสักครู่นะคะ ในช่วงต่อไปเกร็ดความรู้นะคะ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้จากทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่ากกพ.มาฝากเรื่องของการโครงการสร้างเครือข่ายสื่อมวลชนไทยใส่ใจทางเลือกใหม่พลังงานไฟฟ้า ทำไมก็ถึงได้ให้สื่อมวลไทยสื่อมวลชนเนี่ยเป็นตัวกลางในเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะมีคำตอบในเรื่องในช่วงต่อไปนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่า กับโครงการสร้างเครือข่ายสื่อมวลชนไทย ใส่ใจทางเลือกใหม่พลังงานไฟฟ้า ตอนพลังงานจากขยะ มีโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะไม่ไกลชุมชนจะส่งผลดีอย่างไร
ขยะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับชุมชน การจัดการขยะที่ไม่เหมาะสม จะนำไปสู่ปัญหาไฟไหม้ขยะ กลิ่นเหม็น และค่าใช้จ่ายในการขนส่งและกำจัดขยะ การมีโรงไฟฟ้าใกล้กองขยะที่มีอยู่แล้วในชุมชน จะช่วยแก้ปัญหาขยะอย่างยั่งยืน สร้างมูลค่าเพิ่มให้ขยะ นอกจากนี้ โรงไฟฟ้าจะได้ใบอนุญาตและประกอบการได้ก็ต่อเมื่อ มีการออกแบบและมีการดำเนินการที่ได้มาตรฐานความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมตามที่กฎหมายกำหนด ด้วยเหตุนี้จึงมั่นใจได้ว่าโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะสามารถตั้งอยู่ได้ไม่ไกลจากชุมชน
โครงการสร้างเครือข่ายสื่อมวลชนไทย ใส่ใจทางเลือกใหม่พลังงานไฟฟ้า ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ว่าไปเรื่องของพลังงานขยะนี่สำคัญเลยนะคุณวิสารในยุคนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับก็ติดตามนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันครับ คือพรุ่งนี้เราคุยกับทางสวทชครับเขาจัดงาน
ค่ะ
Thailand Tech Show สองพันยี่สิบ มาอีกแล้ว
โอ้โหงานนี้ต้องไปเลยนะคะ
งานใหญ่ครับ รวมเทคโนโลยีสารพัดเลย พรุ่งนี้ติดตามนะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ